สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่าและ FC สาวน้อยที่เคารพรักสุผู้สุคนครับพี่น้อง เก็บตกบรรยากาศตอนเช้าครับพี่น้อง วันนี้วันอาทิตย์ที่ 11 เดือนเมษายนพุทธศักราช 2564 ครับ ตอนนี้เวลาเช้ายังอยู่บ้านชานุวันนะครับเด้อตำบลชานุวันอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ตอนนี้ทีมงานสาวน้อยกำลังประกันเก็บของครับ จะเดินทางต่อแล้วครับ กาฬสินธุ์ครับวันนี้มีงานกาฬสินธุ์โอ้ย บ้านอย่างนอนตำบลดงลิงดงลิงอยู่พี่น้องอำเภอกมลาไสยครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะพี่น้องเด้อเดินทางพักแรมครับวันนี้ครับ พักแรมก็มีทีมงานในเวทีแล้วก็ประดับแล้วก็จอ LED ครับ ทีมงานบุกเบิกครับ ส่วนทีมงานนั้นรถบัสนี่ก็สิเดินทางเข้าบ้านพักก่อนครับ มื้ออื่นก็สิเดินทางตอนเช้าพุ่นล่ะครับ ได้ยินข่าวว่าบอสเพิ่นประกาศว่าวันที่ 12 นี่ แสดง 4 โมงครับ แสดง 4 โมงเลิกตี 1ครับพี่น้อง แล้วก็สิหยุด 13 14 แล้วก็สิต่ออีก 15 16 17 อีก 3 มื้อครับ ส่วนที่เหลือก็สิรุ่นไปมื้อ 14 15 16 นี่ก็รุ่นคือกันครับพี่น้อง เพื่อบางทีเพิ่นโทรมายกเลิกนะครับ แต่ว่ารู้จักว่าได้แสดงอยู่ 14 15 16 17 นะครับ เมื่อคืนนี่ก็ถือว่า โอ้ หลายอยู่ครับพี่น้อง 3,000 กว่าพุ่นล่ะพี่น้อง สนั่นหวั่นไหวอยู่ครับ หลายอยู่ครับ มื้อนี้เก็บของบรรยากาศดีอยู่ครับ เช้าๆบ่ได้รีบเร่งปานใดครับ เพราะว่าเดินทางบางแรกมื้อนี้บ่มีงานครับ ส่วนเหตุการณ์ทางแรกเป็นจั่งใดเด้อลุงตู่จะรายงานให้เบิ่งนะครับเด้อเห็นหัวหน้าสุกว่าหม้องนี้เราเคยไปลำแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าลุงตู่ก็จำบ่ได้หรอกครับว่าเคยไปลำอยู่ไสตอนไหน ลืมครับคันไปเห็นที่ก็คือสิอ๋อแต่ว่าแต่ก่อนมาน่ะยังบ่เคยไปลำอันบ้านนี่นะบ้านใกล้ๆกันเคยไปลำอยู่แต่ว่าบ้านนี้ยังบ่เคยไปลำนะเดี๋ยวเคยลำบ่ลำจั่งใดไปฮอดแล้วสิรายงานให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับเด้อทีมงานเวทีก็ไวนะครับพี่น้อง ปกติแล้วนี่ส่ำนี้คันเวทีรื้อส่ำนี้นะชุดของลุงตู่สิออกไปแล้วนะตอนนี้ ทีมงานลุงตู่ก็ยังบ่ทันได้แล้วอยู่ของเพิ่นก็ใกล้สิแล้วนะครับ
เอาแต่เช้าแถวมื้อนี้
ยังครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ คุณอะไรครับเนี่ย คุณกัญจาครับสวัสดีลุงตู่เดินทางพักแรมเลยเหรอแมนแมนครับ ส่วนรถบัสนี่ทีมงานรถบัสนี่เข้าบ้านครับ เพิ่นย่านทีมงานไปเพี้ยนพ่านบ้านเพิ่นนะครับหลายคันรถบัสไปสนั่นหวั่นไหวครับ ก็เลยให้เข้าไปพักที่บ้านก็อีกอย่างหนึ่งมันก็ใกล้พร้อมนะ ตอนเช้าสายๆจะเดินทางครับ โอ้ยดินบ่เป็นดินเบิ่งนี่คือสิแข็งอยู่เลยพี่น้องเมื่อวานนี่โอ้ยรถจม2คัน3คัน รถบัสขึ้นยากกว่าหมู่ครับกว่าสิขึ้นได้ ได้เอารถไถมาดึงขึ้น
เออ ได้ไม่ดีไง
สีสันเล็กๆน้อยๆม่วนครับ
ยันมันไม่มู โอ้ย บ่ได้ดอกเด้อบ่เนี่ย
กระเลิงโอ้กระเลิง
ไม่ยังอีกบัดเนี่ย
คือเซ่ซ้ายเซ่ขวาเนี่ยกระเลิงนี่
อยากงอพญานาคศูนย์
บ่นึกว่าเมาเลยเซ่ซ้ายเซ่ขวาอยู่เนี่ย คนโตใหญ่เอายาวหน่อยหน่อยไหมเอาทีละ3-4อันหน่อยไหม
ที่เรียกยังมันยุ่ง
ชุดนี้จะเป็นทีมงานรับจอบพิเศษครับนะครับ พิเศษ1,000 10คนก็ได้คนละ100ครับแต่ว่าลุงตู่ขอสละ
สวัสดีค่ะแอดซีประตู
สิสละ อยู่ 3คนมีลุงตู่แล้วก็คนขับรถบัส
ได้ค่ะน้อย ไม่อยากไปยาว
แล้วก็ สายซูมครับ3คนสละให้เพื่อนครับ มันจังคู่กันนะเพราะว่าคนมี13คนก็ ออก3ก็เขาเฮ็ดเขาก็จะได้คนละ100ละ100ครับ เอาใกล้แล้วใกล้แล้ว เอาเต้นอันนี้ขึ้นรถแล้วก็ ตอนนี้ก็จะไปเอากระสอบผ้าขึ้นแล้วไปนะครับพี่น้อง แล้วก็ จวดจัดฟาดจึ้มปั๊มน้ำมันแล้วก็เดินทางต่อ บ้านบุงลิงบ่ โอ้จะว่าแต่สนามเนี่ยนะพี่น้องใหญ่กว้างดี เอา ผ่านพ้นไปอีก1วัน ส่วนต่อไปนะรุ่นต่อไปแต่ละวันแต่ละมื้อสิเป็นยังไงครับพี่น้อง ทีมงานบุกเบิก <laughs> เมื่อบุกเบิกครับไปก้อนหมู่ก้อนพวก
นี่เราจะไปไหนกันดี
สวัสดีฟ้าสาย
สวัสดีครับผม
บุงลิงบุงลิงบุงลิงไปหาลิงไปหาลิงวันนี้ <laughs> ปลาแขกคือเนาะปลาเข้ามาคาดเอวคือปลาแขก อากาศคือดีมันคือถอดเสื้อมาบ่เนี่ย ร้อนอยู่บ่
เปิดใจไม่เป็นว่าร้อน
ฟ้าใสมันคือใส่เสื้อแขนยาวแต่มันคือบ่ร้อน ไม่ร้อนเหรอ
ไม่ร้อนแล้วแต่นี่เสื้อหนังแขนยาวด้วยนะ
แม่นบ่
เสื้อหนัง หน้าหนาวก็
เก้าอี้เขาต้องมีคนเก็บเป็นเก้าอี้ครับพี่น้องอักยางแสดงว่าเมาหนักเมาหลายมาขึ้นนะครับ มาคอมเมนต์เข้ามาเล่นนำกันพี่น้องรัฐมนตรี บูชาพันธ์ เมื่อคืนคนหลายบลุงหลายหลายครับ หลายจะได้ถือว่าหลายครับเมื่อคืน บัตร120โอ้บ่ขาดทุนนะครับพี่น้อง ปลาน้อยคนหลายบ่ครับอิสโรมสวัสดีครับลุงตู่บ้านบุงลิงฟรีหรือว่าเก็บบัตรครับ อันนี้ก็ยังบ่รู้คือกันครับ สงสัยสิเป็นงานเจ้าภาพมาละ แต่ว่างานเจ้าภาพบ่ฮู้ว่าสิล้อมสังกะสีบ่เดี๋ยวไปฮอดจั่งสิรายงานให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อ ไปนอนพักแรมนำกันพุ่นล่ะบัดนี้ครับ หลังจากวันที่12เสร็จก็พักอีก13 14เล่นสงกรานต์ก่อน15ก็ ยาวต่ออีก ไปเดินทางปลอดภัย ทีมงานรถบัสไปแล้วครับ เข้าบ้านแพงครับมื้อนี้ครับ ยายจื้นครับ ไปนำกันมื้อนี้ครับนี่ครับ <laughs> รถคันนี้ครับรถยายจื้นครับขี่รถงามได้เรา ข้างหลังนี่โอ้มีหม้องนอนอย่างคักเลยยายจื้นคักเลย รถ ของวัดโจออกมาใหม่ ได้ลุยขี้ตมนี่โอ้ถือว่าสมบุกสมบันนะครับแต่คันนี้กัน ช่วงที่ว่าไปเรื่อยเลยเกือบบ่รอดครับคันนี้น้องลำเพลิน ลำเพลินนำโชค คันของพญานาคนั่นก็คือกันครับนั่นก็จมเกือบขึ้นบ่ได้คือกันครับ คันของพญานาคได้เอารถหกล้อดึง2คันจั่งสิขึ้นครับ เออ ไม่ ดูแลดีดูแลดีนะครับ
หมดหม้อกระทะ
เอาไปก่อนซะนะ
หมดหมูกระทะหมดหมูกระทะ 5-6 สุดพุ่นนี่
ผู้ใดล้างให้
โอ้ยจ้างเดียวซอยกัน
บ่
บ่เจ้าของเก็บขา
เออ
ลุยน้ำบ่ค่อยได้
เออเฮ็ดงานได้แล้วบ่เดี๋ยวนี้
บ่ว่าสิไปตัดไม้มื้อนี้ล่ะ
ยังบ่ได้เฮ็ดงานอยู่บ่เดี๋ยวนี้
โอ้มันเสียวอยู่
โอ้แสดงว่าทีมงานจอนี่หนักเติบอยู่เนาะเฮ็ดงานจักคนก็
4 คน
4คน
มันเสียวไหมเสียวได้ไหม
เออ
ว่าสิไปตัดมื้อนี้ลองเบิ่งนี่
อันนี้ก็ ขาสรุปเวทีครับพี่น้อง24เข็มครับนิ้วโป้นะครับ
โอ้ยตาย
ใครอยู่ยังขับรถได้อยู่เนาะ
ครับ
เกือบสิงานเข้าเลยพี่น้อง
ขับรถบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้โอ้ยนั่นเลย
ขยะมื้อนี้เราบ่มีคน เก็บครับมื้อนี้กับเก้าอี้
เอามีรถแห่ตัวคือบ่พาเขาเจ้าเบิ่งรถแห่นั่นน่ะ
อยู่ไสรถแห่
นี่จอดอยู่นั่น
<laughs> คือคันน้อยรถแห่นี่
มันมีคันใหญ่คันนึง
แต่ว่าทีมงานสาวน้อยสิกวาดกองๆๆไว้ให้นะครับครับบ่มีถุงดำนะครับ ก็เลยกวาดกองไว้ให้บัดนี้ก็สิให้ทีมงานเพิ่นมาหุบใส่กระสอบ คุณรัฐมนตรีผมกับคนสกลคือกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณ JP ด้วยนะครับสวัสดีครับคุณลุงตู่ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ ครับขอบคุณหลายๆครับ คุณกัญจาเจ้างานเจ้าภาพบางงานเพิ่นจ้างไปแล้วเพิ่นก็เก็บบัตรนำคนเข้าชมจ้าแมนๆครับ คุณ วิษณุใครมาตีกลองช่วยอาจารย์เปียกครับลุงตู่อาจารย์โจครับอาจารย์โจคนที่เคยมาตีอยู่ครับ แต่ก่อนมันก็มาตีวงสาวน้อยครับพอคนขางกะหาคนมาซอยเพราะว่าอาจารย์เปียกนี่ เห็นเพิ่นว่าเมื่อคืนมาซื้อของว่าไปฉีดยาหมด 2,000 กว่าบาทครับอันฉีดเขาเอ็นน่องนั่นนะพี่น้อง เจ็บแห้งหมดเลย ลุยงานมาผู้เดียวตั้งหลายมื้อครับ พอดีก็พอดก็เลยเอา อาจารย์โจเข้ามาตีกลองซอยเมื่อคืนนี่นะ คุณอิสโรมเดินทางเข้าบ้านเพลงกี่กิโลครับ เข้าบ้านแพง รถบัสทีมงานรถบัสเมื่อวานเนี่ยมาเนี่ยประมาณ เท่าไหร่ล่ะ ร้อยเท่าไหร่160บ่ครับกิโลนี่ครับเมื่อวานเนี่ยมาครับ <chuckles> อันนี้ยายนี่ก็ไล่อันเว้าอยู่หมดคืนเว้าผู้เดียวครับพี่น้อง <chuckles> เออ ป๋าแขก ผู้ใดล่ะครับนี่ <chuckles> ฮะ <chuckles> พี่น้องป๋าตู่บ่ <chuckles> ว่าผมคือว่ามีพี่น้องกันทั้งพนมไพรนะ
ขาดก็น้ำปลาตัว เอาจักแล้วเพิ่นว่าญาติห่างๆว่าซั่น
เออ ได้ยินแต่ว่าป๋าแขกอยู่พนมไพรพนมไพรนึกว่ารู้จักกัน
เออ ญาติว่าอยู่ไปไทยลูกคิด
<chuckles> เออ คือป๋าแขกนะโอ้ไวเลยพี่น้องเวทีสิแล้วเลยพี่น้องจวดจ้าดีเลยสุดยอดดี ปีนี้ถือว่าอลังการเลยครับ ทั้งตั้งทั้งลือครับโอ้ย คนหนึ่งไปคนหนึ่งออกครับ ป๋าชายน้อยก็ไปแล้วแต่ก่อนก็ทีมงานมือขวา ป๋าโกก็ไปแล้วมือขวาช่างไม้ครับอันนี้เหลือช่างส้นเซียวพ่นได้ป่ะครับ <chuckles> เซียวพ่นลุยงานแห้งไวกว่าเก่าครับเซียวนะครับเนี่ย จวดจ้าด คุณกัญจาเป็นอย่างน้อมือกลองสาวน้อยอยู่บ่ค่อยทนสักคน <chuckles> มีแต่แนวไปครับส่วนมากเขาก็สิเฮ็ดตัวเขาเองนะครับพี่น้องครับบ่มีไผเฮ็ดหยังดอก คันอยู่แบบดีๆมันก็บ่มีหยังนะครับส่วนมากอะ มันสิเป็นของเขาเองนะครับ บ่มีไผไปเฮ็ดหยังดอกครับพี่น้อง
ไปแห่ปลา
หือ
แห่ปลา รถแห่
รถแห่บ่ครับแม่นๆครับแห่ผ้าป่าครับ
คุกอยู่แล้วเนาะ
บัดนี้ก็ โอ้ของเจ๊กรเหลือกองนี่ เจ๊กร ไปไหนมาขึ้นนี่ สนามมันไหวบ่ ผู้บ่าวหลายบ่มาขึ้นนี่ ฮะ โอ้แม่นบ่เจ๊กรนอนนี่ คือว่า FC แฟนคลับมาหาหลายได้อซั่นน่ะ
อาบน้ำแล้วก็นอนเลย
บ่ได้ไปต้อนรับเพิ่นบ่
ว่าอะไรออกไปไหน
เมื่อคืนนี่ก็ยากอยู่ครับเพราะว่าบอสเพิ่นก็ประกาศ ยูทูบเบอร์ว่าห้ามถ่าย บนเวทีหน้าเวทีหลังเวทีแล้วก็ห้าม
ห้ามออกไปเปลี่ยนย่านอันนี้
แฟนคลับ ห้ามแฟน
มาแล้วมาเต๋อมาโจไปจ่ายนั่นนะ
<laughs>
เลยนอนเลยค่ะ
เออ <laughs> ไปพักแรกบ่มื้อนี้ เงินออกบ่มื้อนี้
เงินออกวันที่13 จ้าตอนเย็นนะคะ
บ่ 13ตอนเย็นนะครับคือ <laughs> แล้วก็ FC แฟนคลับคนรู้จักก็บ่ให้เขามาหลังเวทีซั่นแหละ ถ้าผู้ใดเข้ามาแล้วก็บอกเพิ่นแหน่เด้อว่าช่วงนี้ อันอย่าให้อย่าว่าอย่าให้เพิ่นเครียดอย่าให้จั่งซั้นจั่งซี้ว่าต้องเข้าใจซึ่งกันและกันว่า
อันตราย
แล้วก็ หมอลำก็ห้ามจับมือกันนะครับจั่งซี้ครับ ถ่ายรูปก็ถ่ายได้อยู่แต่ว่าอย่าจับมือ
แม่แล้วก็ให้บ่อุบายบ่มาเต๋อมาโจไปจ่ายนะ
อันนี้ซะไปหากินน้ำสะอาดๆบ่เมื่อคืนนี้ <laughs> ได้กินบ่น้ำสะอาดๆน่ะ
ฮะ ก็ออกไปกินครับต้องบาจังมือสองมือก่อนสินะ
เออ อืม กินอิ่มแล้ว
บ่แม่นบัดนี้คันร้อนหนาสิบ่เต่งตึงก็ต้องกินไหมมันต้องไปเต่งตึงอีก
เออ
โต้ว่าจะว่าสั้นว่า
<laughs> คือพญาหลายจังก่อน <laughs> คุณ อุทัยจำปากุลสวัสดีครับคุณธีรยุทธโพวงศ์สวัสดี ยามเช้าลุงตู่ให้อาจารย์เปียกเอาบิลค่ายาไปเบิกกับบอสโจ เมื่อนี้ลุงตู่เข้าบ้านแพงหรือไปบ้านงานพักค้างคืนที่กาฬสินธุ์เดินทางปลอดภัยครับ วันนี้ไปพักแรมครับเพราะว่า อันเพิ่นอยากให้เวทีแรกตะเวนนะเพิ่นสิแสดง4 โมงแลงครับพี่น้องแล้วก็เลิกตี 1ครับ แสดงแต่เว้นเลิกแต่ดึก เพื่อความมันอิหยังโควิดเป็นหยังนะครับพี่น้อง โอ้ย ก็ยังดีกว่าบ่มีงานเฮ็ดครับพี่น้องจักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ คันสิมาปิดกิจการจั่งซี้โควิดเสร็จมันบ่ได้ติดโควิดตายดอกครับมันสิตายเพราะว่าโรคโควิดนี่ล่ะ เฮ็ดหยังก็บ่ได้ไปไสก็บ่ได้ครับโอ๊ย ตายๆๆแบบนี้ครับ หยุดพักงานอีก3 เดือนสิงานเข้าตายคักๆเลยจักสิเฮ็ดจั่งใดครับพี่น้อง สู้ๆไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ คุณกาญจาเจ๊กรบ่ค่อยออกนอกเนาะค่ะเจ๊โฮมบ่อยู่แม่นๆครับอีกอย่างหนึ่งก็ ทีมงานเพิ่นบริหารเพิ่นก็กำชับอยู่ว่าบ่อยากให้ไปปนเปื้อนโรคโควิดหั้นนะพี่น้อง
โอ้ยมาเต๋อมาโจไปจ่ายนะ
ถ้ามันเป็นมาแล้วมันสิยากครับ คุณรุ่งทิยามีงาน
ไอ้ได้เล่นไฮโลเรามันวะ
ออก อีกบ่ครับลุงตู่มีอยู่ครับ วันที่12กาฬสินธุ์แล้วก็15 16 17ครับ หากหัวจักแค่4มื้อนี่แหละครับ ส่วนที่เหลือก็บอสว่าให้ลุ้นไปก่อนครับ ว่าเขาสิแคนเซิลบ่ครับ คุณ อะไรนะลูกกรุงครับคนหลายบ่ครับเมื่อคืนเจ๊กร สนามมันไหวบ่
คนเต็มอยู่
คนเต็มอยู่ สังกะสีประมาณ 3,000 กว่านี่แหละ คุณมนัสสบายดีลุงตู่ประมาณ
4,000 เนี่ยละ
4,000 บ่โอ้หลายอยู่หลายอยู่ 4,000 มาหลายครับ น้องหมวยก็มาในเมื่อคืนนี่งามๆครับโอ้ยฟางนอนก็เลยบ่ได้ไปถ่ายรูปเพิ่นมื้อไปถ่ายคลิปเพิ่นเมื่อคืนนี่ แต่งตัวมาโอ้กรี๊ดกร๊าดขนาดน้องหมวย คุณ อะไรเนี่ย เจจีบอกผู้ใหญ่บ้านอยู่ไสว่าซั่นครับเพิ่นเมื่อแล้วครับผู้ใหญ่บ้านครับ
อืม
อ่า
จ๊ะเอ๋
อ่า <laughs>
จ๊ะเอ๋
มาดิพิชพงศ์แล้วรถบัสไปพักแรม ไหมครับรถบัสเข้าบ้านครับรถบัสครับ4 คัน คุณกัญจาแสดงยามเว้น กะเหย้าแดดจักบ่ล่ะ <laughs> จักสิโควิดตายก่อนกันเนาะว่าซั่นเออสั่งอีหลีโควิด แม่นๆโอ้ ปลายิ้มเจ้าคือโหดแท้นี่คนตัวน้อยๆนี่เอาเทื่อละ4กระสอบมันบ่นี่ โอ้ย
ยายยิ้มยิ้มมาทายข่อยน้ำแน่คือว่าเซฟซี่ถามหาข่อยหลาย
แห้ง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  เกลิงเออ
ข่อยทายแบบนึงเนี่ย
<laughs> เอาดู
ไอ้มันถือว่าเต็มมันถือว่าเต็มจอ
อยากก็เอา หนูมีเตาแก๊สเอาดู
อะไร
หนูมีเตาแก๊สหรือยังก็เอาดู
เอาโอ้ ยังก็จำมาเลยอ่ะ
<laughs>
หนูชื่อกระเลิงน้อยค่ะ
สโลแกน เออ
หวยอืมไม่แคร์สื่อพุงใหญ่โอ้ยพุงใหญ่ไม่แคร์สื่อ
เออ
บ้านหนูมีเตาแก๊สค่ะจำได้ซ้ำนี่ล่ะ
เออ <laughs> ย้ายหลายหม้องก็ได้ก็เลยครับ ที่แรกมาเนี่ยไปเฮ็ดสลิงเฮ็ดประดับก่อนประดับก็ย้ายไปสลิง สลิงแล้วก็พอตูมแล้วมาประดับคือเก่าอีกพี่น้อง <laughs> ไปหม้องใดเขาก็ ไล่ไปไล่มาอยู่นี่ก็เลยน้อยนี่อ้าวมาอยู่นำลุงตู่นี่ล่ะวะเออ <chuckles> อืม อืม คุณ ซัมซุงบ่12เล่นอยู่บ้านไหนครับ บุงลิงบุงลิงนี่นะครับพี่น้องยังบ่มั่นใจคักปานใดครับเดี๋ยวไปฮอดจั่งสิรายงานให้ฟังอีกเทื่อหนึ่งครับ อำเภอกำมะลาไสยบ่จังหวัดกาฬสินธุ์บ่คุณเจจีลุงตู่แม่รถเมล์ชื่อหยัง ชื่อแม่แก้วบ่ครับรู้จักแต่ชื่อเล่นครับเพราะว่าลุงตู่ก็ อันหาเคยเห็นหน้าเพิ่น3-4เทื่อนี่แหละครับยามไปลำแถวกรุงเทพเพิ่นสิมาเล่นนะครับพี่น้องซื้อของหยังมาสู่กิน คุณ JP เหมือนเต้ายิ้มเดินผ่านกล้องแม่นบ่ค่ะแม่นๆๆครับ
ไม่ได้เปิดดอกเปิดมันตะโดดแล้ว
คุณทิพย์อยากเห็นมาลัยพระเอกนางเอกโอ้ยบ่มาลัยหลายคักเมื่อคืนนี่พี่น้องมีแต่คนพวงใหญ่ๆครับได้สุผู้สุคนครับ หอบมาลัยบ่แม่นน้อยครับเมื่อคืนนี้ เสียดายแต่ว่าเพิ่นบ่ให้ถ่ายก็เลยบ่อยากขัดคำสั่งเดี๋ยวมันเป็นหยังมามันสิยากนะพี่น้อง เพื่อองค์กรอะนะครับ น้องตาเรืองวันที่15เล่นอยู่ไสครับลุงตู่ รู้สึกว่าจะ เกษตรวิสัยบ่ ก็ยังบ่ได้อ่านโปรแกรมคักปานใดครับได้ยินแต่เพิ่นประกาศครับ
อาบน้ำบ่วะ
คุณกัญจานางน้อยขยันเนาะไผไล่ไปเฮ็ดหยังก็ไป <chuckles> เฮ็ดอยู่เดะครับ ความหมายคือที่เขาขอหาเขาหมั่นไส้เพิ่นนั่นน่ะ มันเถียงเก่งอะนะพี่น้องแต่ว่าเถียงก็เฮ็ดอยู่แต่ว่าเถียงอะนะ บัดนี้คน อันบ่ถูกใจก็บ่ถูกคนถูกใจก็ถูกอะนะ เอาไปเอามาก็มาอยู่นำประดับนี่ล่ะ คันหมดจากประดับนี่จักสิไปไสต่อครับบัดนี้ <chuckles> อ้าวถือว่าเรียบร้อยแล้วพี่น้องนะครับ ทีมงานประดับก็ เรียบร้อยแล้วเจ๊กรครับ งานเขาดงเขาป่าแล้วเจ๊กรครับ <chuckles> อันนี้คอนวอยมาใหม่ครับ หากนมามื้อแรกครับนี่ครับเนี่ยชื่อว่าใดรายงานตัวดู
ชื่อโต้งครับ
เออชื่อโต้งอยู่บ้านใด
มันแพงมันแพง
บ้านแพงบ่โอ้ หน้าตาคุ้นๆแม่นบ่แม่นอั่นพี่น้องบรรยากาศนะบ่นี่ แม่นพ่อสงกรานต์บ่ เป็นญาติกันบ่นี่เป็นหลานมันบ่โอ้ คนเก่าออกคนใหม่เข้าคนใหม่ออกคนเก่าเข้าอยู่นี่ครับพี่น้องป้วนเปี้ยนอยู่นี่บ่ไปไสดอก เบิ่งแล้วนี่คนที่มาเฮ็ดงานนี่ต้องมีใจรักในหมอลำนะครับถึงจะอยู่โดนอยู่ทนครับ ถ้าคนบ่มีใจรักนี่พอๆแป๊กๆนี่เบิ่งแล้วไปมาก็อยู่บ่โดนครับ ม่วนครับ ถ้าคนมีใจรักนี่สิม่วนในการเฮ็ดงานแล้วก็ม่วนในการ เฮ็ดหมอลำครับ คุณพัฒมา ดีแล้วจ้าลุงเพราะช่วงนี้มันน่ากลัวค่ะลุงครับผมคุณกัญจา เบิดปรับกะไปคอนวอยเด้อดังน้อย <laughs> คุณสมชาติ คนหลายบ่ครับก็คือเห็นแต่ก่อนว่าประมาณ 4,000 พู้นครับหลายอยู่ครับ มาจากทางไกลทางอื่นหลายครับพี่น้องเมื่อคืนนี้ คุณส้มหรือคุณโสมครับนี่ลุงตู่กับผู้ใหญ่บ้านไผเกิดก่อนกันครับเกิดพร้อมกันครับ <chuckles> อายุส่ำกันครับแต่ผู้ใหญ่บ้านเกิดเดือนก่อนครับ ลุงตู่เกิดเดือนตุลา โอ้นางน้อยเปลี่ยนชุดนางน้อยน้ำบ่อาบบ่นางน้อย
น้ำว่าอาบเปลี่ยนอย่างเดียว
โอ้ยเหม็นแอซะเนาะมื้อนี้น้ำบ่อาบนี่ <chuckles> มาทางเวทีครับพี่น้อง เวทีเครื่องเสียงก็เตรียมตัวไปอาบน้ำอาบในแล้วนะครับเรียบร้อย เหลืออยู่บ่โอ้ย เหลืออยู่บ่หลายครับนี่ใกล้แล้วใกล้แล้วนี่
ไปกินบ่มีลงกินนะ
จวดจาดฟาดบึ้มป๋าแขกสุดยอดเลยแข็งแรงเนี่ยทั้งขับรถทั้งเฮ็ดงานโอ้โห
จังซี่แหล้ว
แบกเหล็กแบกหลาแบกสายแบกฟืนแบกไฟ
เอ้ยมันก็เฮ็ดจังซี่แหละ
มันก็เฮ็ดร่างกายแข็งแรงเนาะ
อืม
คันอายุหลายไปนี่บ่เฮ็ดงานนี่บางคนนี่หลังอยากอันนั้นล่ะเดะนี่ย่างก็อยากยากก็ได้นี่เนาะ
บ่ เฮ็ดให้เป็นเถาะ
อันนี้นี่
แข็งแรงที่ตลอดแต่พี่น้องเอ้ย
อืมสุดยอดสุดยอดเลยครับ
อืม ก็เฮ็ดซอยลูกซอยหลานได้อยู่นะป๋า
ครับผม
มันก็ แข็งแกร่งอยู่เนาะ จั่งใด
อืม
มื้อใดเฮ็ดบ่ได้บ่ได้สิเซา
เออ
อืม
คุณเจพีแล้วเมื่อไหร่ลุงตู่จะออกจากสภาคะ <laughs> บอกแล้วไงบอกแล้วไงผมไม่ออกผมไม่ออก <chuckles>
<laughs> เพราะอะไรอ่ะ <laughs> ผมอยู่นี่เลยอยู่นี่เลยสิ
เออคุณธีรยุทธ์มื้ออื่น12 เมษายน64เล่นที่บ้านโนนเมือง ตำบลดงลิงอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์โอ้สุดยอดสุดยอดครับขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อจังซี่แม่ครับแต่ว่า FC แฟนคลับสาวน้อยครับอันไหนบอกได้ก็บอกกันเด้อบางทีก็ลุงตู่ก็บ่ฮู้คือกันนะครับ ฮู้อยู่ก็ฮู้บ่ละเอียดนะครับ
เออ
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆครับสุดยอดสุดยอด มาสิออกเดินทางก่อนจะได้ปลาแขกใกล้บ้านนะครับ
ก็เข้างานคือกันล่ะ
ครับสิไปเติมน้ำมันก่อนนะทีมงานครับที่ถ่ายครับ
เอาก็ออกยโสนี่มา
ครับผม
ปอท่อกันจริงไงเนี่ย
เอาละป่ะเจ๊กอเติมน้ำมันสายมานี่ ฮะ ผู้ใดสิพาไป
เฮ้ยหยุดเฮ้ยนั่นดิ
โอ้พ่อยุสิพาไปโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องสำนีเด้อ ขอบบุญขอบคุณหลายๆครับที่เสียสละเวลาเข้ามาคอมเมนต์มาเล่นนำกันครับ เบิ่งแล้วเมื่อแล้วก็ให้อยู่ดีมีแรงสุขสุขคนเด้อร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปครับคิดเงินให้ได้ทองคิดทองให้ได้เงินครับ <chuckles> เอาละแม่มาอูมาแอร์สั่งลาก่อนเนี่ยครับ
ลูกแม่มารับมาเต๋อจูบจ่ายแน
ขอบคุณก่อนขอบ่คุณก่อน
ขอบคุณแฟนคลับ FC ทุกคนนะคะที่เข้าติดตามลุงตู่และเจ๊ก่อนค่ะ
เออแอป
วันนี้ลุงตู่เขาจะให้เลี้ยงวัวโลหนึ่งนะคะ
เออ <chuckles>
ดูไปมารับมาเต๋อนะ
ขอบคุณเจกรขอบคุณเจกรครับ คอมเมนต์ไหนไม่ได้อ่านก็ขอโทษขออภัยเด้อครับ คำเว้าใดบ่ดีก็ขอโทษคือกันครับพี่น้องอ้าวฮอดใส่แล้วคอมเมนต์ครับอ่านคอมเมนต์ให้มันเบิดก่อนนะครับก่อนสิลาจากกันครับ อ่า คุณกัญจาป๋าแขกใจรักในงานอีหลีคนหนุ่มบางคนยัง บ่สู้ สำลาวเลยแม่นแม่นครับคุณธนพลน้องรถเมย์เป็นลูกผู้ใหญ่บ้านอีหลีบ่ลุงตู่ครับผมแม่นแม่นครับ คุณอริชยายายตุ่มเหรอ ยายตุ้มยายตุ่มกลับบ้านแพงติลุงตู่ผู้ใดน้อยายตุ้ม ก็อูมอตุ้มเอกตุ่มยายตุ่มผู้ใดครับยายตุ่มนะครับ คุณเจพีขับรถปลอดภัยค่ะครับผม เข้าแต่รถบัสเด้ออันไปพักนะครับไปพักกันบ้านนะส่วนที่เหลือก็สิ เดินทางไปพักแรมนำทีมงานโดยพ่อยุทธครับวันนี้ครับพ่อยุทธจะพาไปพักแรมครับก่อนเรื่องก็สิไปเติมน้ำมันก่อนครับ เติมน้ำมันแล้วก็จวดจ้าดบ้านงานพุ่นนะครับไปฮอดจังสิรายงานให้เบิ่งใหม่อีกทีนึงนะครับเด้อ โอเคครับสำบายดีสุขุสุขคนครับไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับ ประหยัดสันฐานโชคดีนะครับครับผม คุณจตุพงศ์12ยังมีลุ้นครับผมครับผมครับผม โอเคครับไปแล้วครับพี่น้อง